สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสวนลุมพินีนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศภายในสวนลุมพินี บรรยากาศปัจจุบันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเดินพักผ่อนกันในวันสบายๆนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ตรงบริเวณหน้าพระบรมอนุสาวรีย์รัชกาลที่หกนะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนั้นก็จะเป็น แยกถนนพระรามสี่นะครับ ศาลาแดง ส่วนจุดตรงนี้ก็คือ เอ็ม อาร์ ที สีลมนะครับ สามารถเดินทางมาได้โดยรถไฟฟ้าใต้ดินสีลม หรือว่า จะมาทาง บี ที เอส ศาลาแดงก็ได้นะครับ แล้วก็มาลงที่สวนลุมพินีนี่เอง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในสวนลุมกันนะครับ ตอนที่ผมมาอยู่นี้ก็ เป็นเวลาประมาณสายๆแล้ว ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงได้แล้ว แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เย็นสบายดี คนก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าบางส่วนเขาออกกำลังกายกัน เขาก็ คงจะกลับบ้านกันไปแล้วบางส่วน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในกันนะครับ ไปดูตามจุดต่างๆกัน สวนลุมนี่เขาก็จะมีจัดงานหลายๆอย่างนะครับ มีจัดงานกาชาด จัดงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ เขาก็จัดที่สวนลุมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีจัดงานกิจกรรมอย่างอื่น ลอยกระทงก็ยังมีนะครับที่สวนลุม เพราะเป็นสถานที่ที่ว่าอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย การเดินทางก็สะดวกสบายครับ พอเราเข้ามาประตูตรงจุดนี้เราก็จะเจอป้ายตรงนี้ครับ ก็เขียนว่าพื้นที่สวนหย่อมนี้จัดทำโดยสกุลนาวานุเคราะห์ เพื่อน้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่ทรงพระราชทานนามสกุลนาวานุเคราะห์ ครบหนึ่งร้อยปีนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าห้าหก จะเป็นจุดแรกที่เรา เจอนะครับ เวลาเข้ามาแล้วก็ มองไปทางขวามือ สถานที่กว้างขวางครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินเลี้ยวไปทางด้าน ขวามือแล้วกันนะครับ คือเขาจะมีทางแยกครับ เป็นฝั่งซ้ายมือ ตรงไป แล้วก็ขวามือ เดี๋ยวผมขอเดินเข้าไปตรงทางลัดนี้แล้วกัน พอผมเลี้ยวขวามาจุดตรงนี้ครับ จุดแรกที่เราจะเจอนี่ก็จะเป็น อาคารกีฬาในร่มศูนย์เยาวชนนะครับ จะเป็นศูนย์เยาวชนสวนลุมนะครับ ที่นี่นี่เขาบอกว่ามีอุปกรณ์ดีๆหลายอย่างเลยนะ มีห้องฟิตเนส มีสระว่ายน้ำ มีสนามเทนนิส มีครบทุกอย่างเลย เนี่ยครับ จุดข้างหน้านั้นก็จะเป็นบริเวณของศูนย์เยาวชนละ จุดตรงนี้ก็คือศูนย์เยาวชนนะครับ เขาเขียนว่า ศูนย์สร้างสุขทุกวัยลุมพินี ก็จะเป็นห้องฟิตเนสอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ส่วนข้างหน้านู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำละ เดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกันครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงตรงบริเวณจุดของสนามเทนนิสนะครับ ของสวนลุมพินีนะครับ จะมีทั้งหมดสองคอร์ตนะครับ จุดตรงนี้ ส่วนฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็น สโมสรนะครับ ของสวนลุมพินี บริเวณตรงหน้าสโมสรนี้เขาก็จะมีปลูกต้นไม้กันนะครับ ร่มรื่นเลย มีต้นบานไม่รู้โรย มีดอกดาวเรืองด้วย สวยงามมากครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าออกอีกประตูหนึ่งนะครับ จะเป็นประตูทางเข้าออก ของถนนพระรามสี่ เดี๋ยวเราจะเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นช่วงประมาณสัก สายๆแล้ว ประมาณสักสิบเอ็ดโมงได้ เกือบๆจะเที่ยง บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่ บรรยากาศเย็นสบายดี ระหว่างที่เดินมานี่ก็จะเห็นอีกานะ อีกา ที่นี่อีกาค่อนข้างเยอะนะครับ ร้องกันเป็นระยะระยะเลย ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านค้านะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดอยู่ไม่ได้เปิดกัน จุดข้างหน้านี้เขาจะเขียนว่าเป็นศูนย์อาหารนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้เปิด จุดตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์อาหารนะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ปิดกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวเราจะไปชมจุดอื่นกันต่อ พื้นที่นี่ค่อนข้างจะกว้างครับ ผมจะเดินตรงรอบด้านในแล้วกัน รอบด้านในตรงส่วนที่ว่าเป็น สระน้ำนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีรูปอนุสาวรีย์ต่างๆด้วย ไม่ใช่อนุสาวรีย์เป็นรูปประติมากรรม เป็นประติมากรรมลอยตัว แต่ผมจะเดินตรงบริเวณรอบวงด้านในแล้วกัน ก็จะได้เห็นบรรยากาศภายในกันได้มากกว่า รอบนอกนะครับ ถ้าเดินรอบนอกนี่ก็ ค่อนข้างจะเหนื่อยทีเดียว ผมก็เดินมาถึงตรงบริเวณที่ว่ามีศาลาจีนนะครับ มีเก๋งจีน ก็จะมีอนุสาวรีย์อยู่ตรงนี้อีกแห่งหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดู เขาเขียนว่าอนุสรณ์แห่งมิตรภาพไทยอิตาลีนะครับ เป็นประติมากรรมที่มีความสวยงามนะครับ สร้างเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างไทยกับอิตาลีนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นจุดที่เขามาออกกำลังกายเล่นเวทกันนะครับ ก็มีคนมาเล่นเหมือนกันนะ จะเป็นสถานที่แบบเล่นแบบเป็นกลางแจ้งนะครับ ตรงจุดตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศสักแป๊บหนึ่ง
นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน
ก็มีอุปกรณ์เล่นหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตรงบริเวณ ศาลาจีนกัน ตรงนี้เป็นศาลาจีนนะครับ สร้างเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับ และศูนย์มิตรภาพไทยจีนครบรอบ ยี่สิบห้า ปี นะครับ เป็นศาลาที่ว่ามีความเก่าแก่ เดี๋ยวเราก็ไปชมใกล้ๆกันครับ ตอนนี้เขาก็มีล้อมรั้วเอาไว้นะครับ ไม่ให้เข้าไปชมภายในนะครับ เพราะค่อนข้างจะดูทรุดโทรมพอสมควร เขียนว่าศาลาเฉลิมพระเกียรติหกรอบ พระชนมพรรษานะครับ สมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ ส่วนจุดบริเวณใกล้ๆนี้ก็จะเป็น สระน้ำขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศของสระน้ำ ค่อนข้างจะร่มรื่นทีเดียว เย็นสบายครับอยู่ตรงบริเวณจุดนี้ จุดตรงนี้นี่พอช่วงวันลอยกระทงเขาก็จะมาลอยกระทงตรงจุดนี้กัน เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ จุดบริเวณข้างหน้านี้ก็จะมีแบบว่าเป็นเครื่องเล่นออกกำลังกายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆกัน เนี่ยครับจะเป็นชุดออกกำลังกาย ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่า ก็จะเป็นแบบว่าเป็นบาร์ออกกำลังกายนะครับสำหรับ ยืดกล้ามเนื้อต่างๆ เป็นเครื่องเล่นสำหรับ ดึงข้อออกกำลังกาย ตอนนี้ผมก็เดินจนกระทั่งมาถึงบริเวณ ส่วนของหอนาฬิกาแล้วนะครับ จุดข้างหน้านี้ก็คือบริเวณหอนาฬิกา ซึ่งก็จะมีประตูทางเข้าออกอีกทางหนึ่งนะครับ อยู่ตรงจุดด้านหน้านู้น ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดตรงบริเวณหน้าหอนาฬิกาแล้วครับ มีความสูงมากทีเดียว นาฬิกามีบอกเวลาด้วย เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆ แต่ไม่รู้เป็นเวลาจริงหรือเปล่า ก็ห้ามเข้าไปในบริเวณใกล้ๆนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะดูแบบชำรุดทรุดโทรมเยอะเหมือนกัน ลักษณะนี้จะเป็นผสมผสานระหว่างของแนวจีนด้วยนะครับ สวยงามทีเดียวเลย ตรงนี้ร่มรื่นครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะดี ไม่ร้อน เดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปนะครับ ตรงนี้นี่จะเหมือนกับว่ามีเป็นประติมากรรม เหมือนกับว่าเป็นรูปเต่าด้วย เดี๋ยวเราไปชมกัน ว่าหมายถึงอะไรนะครับ เป็นประติมากรรม เป็นรูปเต่า อ๋อ จะเป็นเหมือนกับลักษณะ สิบสอง ราศีนะครับ เป็นลูกโลก เนี่ยครับ เหมือนเป็นอะไร เหมือนปีกุล ใช่ไหมนี่ชวดฉลู อ๋อ ผมเป็นปีนักษัตร สิบสอง นะครับ อาจจะมีเป็นไก่ด้วย ปีละกา ปีไก่ แล้วก็มีเป็นเต่านี่หมายถึงอะไรไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะมีอธิบายอะไรให้เราอ่านหรือเปล่า ก็ดูแปลกดีนะครับ นะครับ มีเหมือนกับเป็นรูป รูปอะไรล่ะ คนคู่ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นต่อครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาจนกระทั่งถึงตรงบริเวณที่เป็นจุดศาลานะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ เขาเขียนว่าศาลาการไฟฟ้าสามเสนนะครับ ตรงจุดนี้ เขียนว่าศาลาการไฟฟ้าสามเสนของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในบริเวณศาลากัน ศาลาก็มีความสวยงามนะครับ ก็ได้เข้ามา พักเหนื่อยตรงนี้กันละ ยังสวยงามนะครับ สามารถใช้เป็นศาลาอเนกประสงค์ทำกิจกรรมต่างๆได้ ก็ได้เข้ามานั่งพักเหนื่อยกันแป๊บหนึ่งแหละไม่ได้นั่งครับมาชม มายืนชมพักเหนื่อยกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเดินดูจุดต่อไปต่อนะครับ ตอนนี้เราได้เจอกับอะไรบางอย่างที่อยู่เบื้องหน้าของผมนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของสวนลุมที่นี่เลย ตัวใหญ่มาก โอ้ยทำยังไงดี เราต้องให้เขาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่ นะ เขาจะค่อยๆเดินช้าๆนะครับ เราต้องให้เขาไปก่อนเขาคือ เขาคือเจ้าถิ่น เขาผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็สามารถเดินได้แล้วครับ เขามาจากตรงบึงน้ำตรงนี้นะครับ สำหรับ สัตว์สัตว์เลี้ยงไม่ได้สัตว์เลี้ยงนะ สำหรับตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของสวนลุมนะครับ เจอที่สวนลุมนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆเลย เขาเรียกอะไร ตัวตะกรวดใช่ไหมตะกรวด เป็นสัตว์ร่วมโลกของเรานะครับ เขาก็มาพักผ่อนหย่อนใจเหมือนกับที่เรามามาเดินเล่นกันนี่ครับ เดี๋ยวไปชมจุดต่อไปกันนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเห็นเหมือนกับเป็นศาลาอาคาร อยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาจนถึงตรงศาลาด้านในอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าดนตรีในสวน คอนเสิร์ตเดอะพาร์ค ซึ่งเขาก็จะมีจัดดนตรีในสวนตรงจุดตรงนี้กันนะครับ ตอนนั้น เป็นศาลาที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ สามารถจัดกิจกรรมต่างๆได้เลย ส่วนบริเวณตรงด้านหน้าของศาลานี้ก็จะมีภาพประติมากรรมนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นรูปเด็กสามคนนะครับ เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแหละสามคน ยืนชูมือกันนะครับ หันหลังชนกัน ตรงนี้ก็เขียนว่าโครงการเยาวชนเพื่องานประติมากรรม โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมและประสานงานเยาวชนแห่งชาติ เนื่องในปีเยาวชน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็จะมีความหมายนะครับ ก็น่าจะเป็นรูปปั้นของเด็กเยาวชนนะครับ หันหลังชนกันสามคน ส่วนข้างหน้านึงก็จะเป็นสระน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนจุดข้างหน้านี้ก็จะเป็นลานสนามเด็กเล่นนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเล่นให้เด็กๆได้เล่นกันเยอะเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ชุดใหญ่เลย เขาเขียนว่าอุปกรณ์เครื่องเล่นสนามและการปรับภูมิทัศน์ เนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่นสำหรับให้น้องๆหนูๆได้เล่นกันนะครับ มีชิงช้าด้วย พื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากครับตรงจุดนี้ อุปกรณ์จะมีทั้งหมดสามจุดใหญ่ๆเลย สามารถมาปีนป่ายเล่นได้นะครับ ส่วนพื้นนี้เขาก็จะทำเป็นทรายนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็จะมีเป็นลานตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ลานจัดกิจกรรมอเนกประสงค์ต่างๆ ตอนนี้ผมก็เดินจนกระทั่งมาถึง บริเวณประตูอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับ ก็เดินมาก็เกือบจะครบรอบของสวนลุมนะครับ เดินมาจนกระทั่งถึงจุดตรงท้ายๆนะครับ เขาเขียนตรงนี้ว่าสวนสารวันนะครับ จุดตรงนี้นี่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปภายในนะครับ เพราะว่า จะมีเป็นพระพุทธรูปให้เราเข้าไปกราบไหว้ด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระตรงบริเวณจุดนี้กัน ที่นี่อีกาค่อนข้างเยอะนะครับ ระหว่างที่ผมเดินมาตลอดทางนี่มีเสียงอีการ้องกันตลอดเลย <laughs> ไม่มีหยุดเลยครับ ตรงนี้ก็มีอีกฝูงหนึ่งครับกำลังเล่นน้ำกันอยู่ ฝูงใหญ่เลยครับตรงนี้ เล่นน้ำกันสบายเลย จุดข้างหน้านี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ เราก็มากราบไหว้ขอพรนะครับ เขามีโต๊ะให้เราบูชาได้ มีธูปเทียนให้เราด้วยนะครับ ได้มากราบไหว้กัน เราก็มาอธิษฐานขอพรกันได้นะครับ จุดนี้ เสียงอีกานี่ร้องกันเยอะมากเลยครับต้นนี้ ร้องกันระงมไปหมดเลย จุดนี้อีกาเยอะมาก เหมือนว่าจะเป็นจุดศูนย์รวมหลักเลยนะครับ เนี่ยอยู่บนต้นไม้อีกเยอะแยะเลยอ่ะ เยอะมากเลยตรงนี้ ส่วนใกล้ๆกันครับก็จะมีพระให้เราไหว้อีกจุดหนึ่งนะครับจะอยู่ทางด้านบนนู้น เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้กันต่อ จุดนี้ก็คือพระพุทธมหาประชานฤมิตพิชิตมารนะครับ เขาก็จะมีธูปมีเทียนบริการให้เราพร้อมเลยนะครับ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรกัน ส่วนจุดข้างๆนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาจนกระทั่งครบรอบหนึ่งแล้ว จุดข้างหน้านี้ก็คือจะเป็นโรงพยาบาลจุฬานะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในสวนลุมพินีนะครับ ที่ผมมาเดินเที่ยวและเก็บบรรยากาศปัจจุบันมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ